วันนี้นะครับเราอยู่กันใน The Battlecat นะครับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ เข้าไปให้แล้วนะจ๊ะ ใน อี พี นี้นะครับเข้ามามันก็มีกิจกรรมเจ้าตัวของแมวขูดจิ๋วเข้ามานั่นเอง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ <laughs> มาบอกว่าเป็นลอตเตอรี่นะครับ แมวขูดจิ๋วขูดและชนะรางวัล รางวัลที่ได้นะครับ คือ หนึ่งร้อย อาหารแมวนะครับ อ๋อ ต้องเป็นที่หนึ่งด้วยนะครับ แตะเพื่อขูดนะครับ ป๊าบ เราได้รางวัลที่สองครับ อาหารแมว เก้าสิบ อ๋อ อ๋อ สุ อ๋อ อ๋อ คือเข้าใจละ มันมีสามช่อง เราต้อง ผมคิดว่ามันให้ขูดทีเดียวสามช่อง ไม่ใช่นะครับ มันให้สุ่มเอาว่าเราจะได้อันไหน หนึ่ง น่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม ในความคิดผมนะ แต่เมื่อกี้ผมได้ที่สองมา ก็ได้มา เก้าสิบ กระป๋องแมว เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังได้ เก้าสิบ ทำไมมันไม่แจกแบบเหมือนตอนนั้นนะเนาะ ที่แบบว่ารวดเดียวเลยนะครับเนาะ ได้เป็น หนึ่งพัน เลย ครั้งนี้เรามาทำอะไรดีอะ สมบัติเราก็ยังเก็บไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าอีเวนต์สมบัติหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งั้นวันนี้เราไปลุยด่านตำนานกันดีกว่าครับ มาครับ มาต่อกันกับโหมดตำนานนั่นเอง ในครั้งนี้เราอยู่กันที่ด่านคืนสอบสวน ไม่สิ มันต้องเป็นถนนตะวันตก ห้องคืนสอบสวน เรียกว่าอะไรดีอะ stage คืนสอบสวน โอเค เชื่อมันเถอะ เหมือนกันแหละ <laughs> เอ้ย ผมเวละ <laughs> ผมยังใช้ตัวไอ้นี่อยู่เลย ลืมลืมครับ ยังใช้เซตที่มันเป็นของไอ้เมื่อวานอยู่ พอดีเราไปตีเจ้าตัววาคิรี่มาครับ ผมก็เลยเอาตัวรับเท้ามาค่อนข้างเยอะหน่อยวันนี้ ผ่านได้ปะวะ น่าจะผ่านได้มั้ง โอ้ ได้เว้ย ได้ได้ได้ เกือบเกือบคิดว่าไม่ผ่านครับ เออ พี่แกท่าดีนะ โจมตีก็อาจจะแรงด้วย แล้วก็ข้อดีคือผลักกระเด็นครับ แต่ว่ามีวิธีทำให้พี่แกโจมตีไวกว่านี้ไหม <laughs> ผมรู้สึกพี่แกชาร์จนานมากเลยครับ ตอนพี่แกจะตี จะบอกพี่แกตีแรงก็จริงครับ แต่พี่แกชาร์จนานมาก ทุกคนชาร์จนานแบบนานมาก ของมากของมากเลย ดูท่าชาร์จครับ มาครับ กับหนึ่งหมัดแรกแน่นอนว่ามันไม่ตายแน่นอน แต่ว่ากระเด็นไป เออ ยังกระเด็นได้อยู่ ไม่ตายแน่ๆครับ แต่กระเด็น วากิรี่น่ารักมากเลยครับ ร่างวิวัฒน์ของเขา ดูเป็นแบบนางฟ้าจริงๆเลยนะ ร่างนี้ วิวัฒนาการได้ครับ ความสามารถหยุดเวลาก็ยังไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ ผมอยากให้มันเป็นความสามารถตีแล้วแบบ damage แรงขึ้นมากกว่า damage ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณหมื่นนะมั้ง ก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ damage ของวากิรี่ครับ ข้อดีคือนางสวย สวยมาก แต่ว่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเริ่มเจอศัตรูสีแดงอยู่นะ ยังไม่เจอศัตรูซอมบี้หรือว่าอะไรนะ น่าจะไม่มีซอมบี้ด้วยแหละด่านนี้ หลังจากสีแดงผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่เทพก็เอเลี่ยนนะครับ แมวมังกรนี่มันคืออะไร มันเก่งไหม เดี๋ยวขอเวลาจัดทีมแป๊บหนึ่งครับทุกคน มาครับ เสร็จแล้ว มา ต่อมาเป็นเมืองมักกะโรนี จัดไปครับ แปดสิบ พลังงาน ไม่เป็นไรเรามีธงเยอะ ธงผมมีอยู่ สี่สิบ แล้วตอนเนี้ย ได้มาจากการเล่นเจ้าตัวด่านพิเศษเนี่ยแหละ ด่านตำนานเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ได้จากการเล่นเจ้าตัวด่านพิเศษด้วย เป็นพวกอีเวนต์อะไรเงี้ยบางทีมันก็แจกนะครับ เล่นๆไปมันก็แจกก็พยายามกดเข้าไปเล่นอยู่ครับ ผมพยายามหาด่านอีเวนต์ที่ตัวเองเล่นได้ แล้วก็สามารถได้รับแมวแบบง่ายๆอยู่ คืออีเวนต์ไหนได้แมวผมก็ลองกดเข้าไปเล่นอ่ะ บางอีเวนต์ผมก็เล่นไม่ผ่านนะ ไม่ใช่ว่าจะผ่านทุกอีเวนต์นะ บางอีเวนต์มันโหดมาก เคยมีอีเวนต์หนึ่งรู้สึกจะเป็นซอมบี้ตัวอ้วนมั้งครับ โอ้โหโคตรโหดเลย ผมเล่นละไม่ผ่าน ก็เลยไม่ได้ตัว มันแจกแมวอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าบอสในนั้นโหดมาก เมืองมักกะโรนีปัญหาคือฮิปโปเหล็กตัวเดียวนะ ถ้าฮิปโปเหล็กแตกก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะจ๊ะ พูดถึงแมวที่ผมอยากวิวัฒนาการจริง ผมอยากวิวัฒนาการเจ้าตัวของแกเบียลนะครับ ซึ่งเป็นแมวที่มีผลกับเอเลี่ยนในการหยุดเวลานั่นเอง ผมไปดูมาแล้วมันเขียนว่าน่าจะเพิ่มพลัง อ่า น่าจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ กับความเร็วโจมตีนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมอยากจะแบบให้แกเบียลมันเป็นร่างสาม ถ้ามันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่มันอาจจะตีเร็วขึ้น อืม เรื่อง damage ไม่อาจจะไม่เยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าตีเร็วขึ้น มันก็คงจะไปสมทบตรง damage ให้เองแหละ ผมคิดว่างั้น แต่ปัญหาคือมันต้องหาพวกผลไม้นะครับ ตอนนี้ผมยังหาได้ไม่ครบเลย แล้วก็หาได้น้อยเดียวเอง แต่ค่อยๆพยายามไปครับ เก็บๆไป เรียบร้อย มักกะโรนี ต่อไปเป็นนักเดินทางพเนจร ถ้าเราเล่นด่านตำนานไปเรื่อยเราจะมีโอกาสได้แมวอูลูลุน ซึ่งดูแล้วเราน่าจะไปไม่ถึง มันน่าจะโหดมากๆ มันมีหลายด่านมากๆเลยนะครับ ด่านตำนาน แต่ถ้าผ่านก็จะได้รับแมวที่ดีโคตรๆ ว่าแต่อูลูลุนมันทำอะไรได้อะ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย รู้แค่ว่าเหมือนกับว่ามันน่าจะผลักกระเด็นมั้งเฮ้ย รอบนี้เราเจอช้างนาราคีรีครับ ว้าว เฮ้ย ทำไมช้างมันตีแรงจัง ทีเดียวเล่นซะสะเทือนเลย ตีแรงแต่ตีช้าครับ ไม่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามันมาตีตอนที่ปารีสเดินเข้าไปใกล้ๆพอดีไม่เอานะ อย่านะ อุ้ย รอด เกือบแล้วปารีสเกือบโดน ถ้าตีตอนปารีสเดินเข้าไปนี่จบเลย มาแล้ว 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 เฮ้ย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  ตีปารีสแตกเลย เอาตึงนะหน้า เอาตึงนะหน้า โหดเกิน ใจเย็น ใจเย็นนะครับ โอเค ตอนนี้เรายกพวกกันมาเต็มขโยงแล้ว คิดว่าน่าจะไหว ไม่น่าแพ้แล้วครับ เพราะว่าพวกเรามาเต็มเลย นิ่งๆนะน้อง โอ้โห แกเบี้ยวยังไม่ทันชาร์จเลย แกเบี้ยวโดนตีแล้วอะ ชาร์จ ได้ยิงไหม ทันได้ยิงไหม โอ้โห แกเบี้ยวชาร์จแล้วแต่ไม่ทันได้ยิง ชาร์จอีกรอบนึง ทันได้ยิงไหม โอ้ แกเบี้ยวไม่ทันได้ยิงอะ ตายก่อน มันยิงช้า กว่าจะยิง กว่าจะชาร์จ กว่าจะอะไรอะ เนี่ยแหละ ถึงอยากให้มันยิงไวๆหน่อย เรียบร้อย โอเค เยี่ยม ชนะไปครับ ผู้พิทักษ์ที่ผิดหวังนะครับ มีอะไรที่น่าผิดหวังเนาะ ใช้ธงไปเลยครับ แล้วก็เข้าเล่นไปเลย ธงเราเยอะนะครับ ตอนนี้ใช้ไปเลย แล้วก็เอาธงที่ได้มาไปลงกับด่านเก็บผลไม้ด้วย โอ้โห ดีครับ เรามีแมวมันทดอพอดีเลย บางทีมันจะไม่โดน damage จากสีแดงนะครับ แค่บางที เหมือนว่ามันมีโอกาสนะที่จะไม่โดน แต่สีขาวมันไม่เกี่ยวนะ อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นโล่สีทองนะครับขึ้นมา จะปกป้อง damage จากสีแดง แต่สีขาวไม่นับนะ เพราะงั้นโดนสีขาวก็ bye bye ส่วนแมวนักดาบก็โจมตีสีแดงแรงขึ้นนะ แต่เหมือนมันมันจะโจมตีไม่เข้าหรือเปล่าวะ เอาเข้าเข้าเข้า ตกใจนึกว่าไม่เข้า จะบอกว่าคอสโมมันดูตีไกลมากเลยครับ เวลามันตีนะ เทียบกับพวกอูเบอร์แต่ละตัวของเรา คอสโมดูตีไกลมากเลยอ่ะ มันไม่ได้ตีไกลต้องเรียกว่าอะไร มันยืนไกลดิเวลามันตีอะ มันยืนไกลกว่าหลายๆตัวเลยนะ อีบันอ้อแล้วก็เหมือนคลิปที่แล้วนะมีน้องบอกว่าแนะนำให้หาแมวไซโคลนไว้ผมไปดูคลิปมาแล้วมันเป็นไอแมวพายุใช่ไหมทุกคนผมเข้าใจถูกปะมันจะต้องเล่นด่านอะไร storm storm สักอย่างนี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อไทยมันเป็นด่านว่าอะไรครับเดี๋ยวต้องไปหาก่อนแต่ตอนนี้ผมก็ไล่ๆกดดูก็ยังไม่มีนะ แมวพายุอ่ะในในด่านพิเศษของผมอ่ะหรือว่ามันมันเป็นชื่ออื่นถ้าเป็นชื่อไทยอ่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ YouTube ที่เขามาทำกันอ่ะเขาใช้เป็นชื่ออังกฤษนะครับผมมันปรับเป็นภาษาไทยไงเลยไม่รู้เรื่องกับเขาเลยต่อไปเป็นภูเขาคาวบอยครับภูเขาคาวบอยน่าจะไม่ยากนะครับเพราะว่ายังไม่มีตัวอะไรออกมาก็เลยยังไม่ยากรอลุ้นรอลุ้นแต่จริงๆผมน่าจะเอาโมเนโกะกับเจ้าตัวแมวศิลปะยัดใส่ทีมมาหน่อยนะครับให้แมวกรรมกรมันทำงานเพิ่มขึ้นหน่อยรู้สึกแร่มันเดินช้าไปหน่อยครับของผมไม่รู้สึกเหมือนหมามันดูอึดจังวะดูผมคิดเองใจเย็นๆนะน้องใจเย็นนะน้องโอเค จู่โจมอัดถั่วดำมันครับน้องรักโดนแกเบี้ยวชาร์จยิงปี้ ชาร์จโคตรอลังการแต่ว่า damage ไม่เข้าโอ้โหจะจะร้องไห้กับแกเบี้ยวอ่ะเออแกเบี้ยวจะทำยังไงอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายด้วยคืนโรดิโอนะครับน่าจะเป็นด่านสุดท้ายจัดไปคืนโรดิโอไหนมาดูซิคืนโรดิโอเป็นอย่างไร โอ้ฐานทัพโคตรเฟี้ยวดวงตาปีศาจเดี๋ยวจริงก็ยังไม่ได้เอาแมวโมเนโกะกับศิลปะเข้าอยู่ดีเออชีวิต <laughs> เพลินเพลินตาหน้าตาหน้าครับเอายี่เจอหมูแดงพอดีเลยเราเอาชนะสีแดงมาพอดีเลยตี้แน่จู่โจมอันนี้แน่เนี่ยมันขึ้นโล่สีทองครับอันนี้คือมันจะไม่รับ damage จากสีแดงเป็นระยะเวลาชั่วขณะหนึ่งแล้วก็โอ้โห <laughs> ทำไมวะทำไมถึงต้องมาเจอเองวะข้าอยากรู้วะทำไมข้าต้องเจอเองด้วยวะทั้งๆที่ข้าเกลียดเองมากเลยข้าไม่ชอบหน้าเองอะข้าหมั่นไส้เองมากเลยจริงๆนะจากใจแล้วบันบัดมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าวิธีการป้องกันมันคือไม่ไปตีดับไม่ไปตีฐานมันอะผมลืมมันเป็นนานของนานของนานมากๆแล้วนะแล้วมันก็กลับมาให้นึกถึงโอ้ยชีวิตเออ จริงๆเลยเนาะคนเราเนี่ย แพ้แล้วมั้งนี่ดูทรงไอ้บันบันเอ้ยกล้าดียังไงฮะกล้าดียังไง นี่ไง ออกไปดิเก่งแล้วเราอ่ะเก่งแล้วเราเออแมวมันทาดอมันรับ damage ได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะหมดแดดพอไม่มีเกาะแล้วมันก็โดนบันบันต่อยทีเดียวตายครับเอ้ยแต่ถ้ามีเกาะเหลืองๆเนี่ยโหดูดิดิยืนได้พักหนึ่งแล้วก็แอะคือต้องทำไงก็ได้อย่าให้เกาะสีทองมันแตกอ่ะมันยืนได้นี่แหละถ้ามีเกาะสีทองนี่คือมันยืนได้แน่นอนแมวมันทาดอครับเออแต่น่าจะโดนบันบันต่อยทีเดียวก็ได้แอะอุ้ยบัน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 กระเด็นนะบันน็อกโดนแล้วโดนแล้วกระเด็นไปทีนึงกระเด็นไปทีนึงอีกทีอีกทีอีกทีเน้นๆอื้อหือกระเด็นไปสองที่สองที่สะดุ้งสะดุ้งมีดุ้งมีดุ้งบอกเลยมีดุ้งมีดุ้งส่งตัวรับเท้าไปเยอะสะดุ้งอีกทีไหมไม่สะดุ้งครับสะดุ้งไหมอื้อหือบันบันสะดุ้งไปสามรอบแล้วนะยังไม่ตายอีกเหรอมาแล้วอีกรอบนึงอีกรอบนึงอย่าลบยิงอีกรอบนึง ไม่สะดุ้งไม่สะดุ้งไอ้นี่มันไม่สะเทือนไอ้นี่ไม่สะเทือนเอาตาย บามุดไปแล้วน้องบามุดจ้องจะเล่นตูดคุณอ่ะปิ้ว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 ยิงไปทำไมก็ไม่รู้ไม่มีคนนะอยากยิงไปงั้นแหละใจเย็นน้องบามุดพี่มาละอืมโดนเซตแน่แล้วเรียบร้อยครับยัดตูดมันโอเคได้รับสามสิบกระป๋องแมวแล้วก็ความเป็นผู้นำอีกหนึ่งครับตอนนี้ผมต้องเก็บกระป๋องแมวไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าน้องเลมเขาบอกนะว่าเดี๋ยวมันจะมีการันตีแมวเข้ามานั่นเองโอ้ยไม่เอาไม่เล่นผมจะไปเล่นด่านตำนานก่อนคลิปนี้ใจเย็นดินี่ก็จะลากเข้าด่านอีเวนต์อย่างเดียวต่อไปเป็นทะเลแห่งทูน่านะครับคิดว่าน่าจะลงในน้ำแล้วตอนนี้ชายฝั่งทูน่าแดงเหรอน่าจะยังมีสีแดงอยู่ผมเปลี่ยนตัวรับเท้าดีไหมเอาแชมป้าออกเอาอันนี้ไปแทนแมวยังลบหรือว่าเอาอันนี้ไปแทนดีวะอันนี้ไปแทนแมวแชมป้ามันเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อนว่ามันอัพเลเวลได้อีกไหมอัพไม่ได้แล้วมันตันยี่สิบเอาแมวนี้ไปแทนดีกว่าแชมป้าออกแมวโมฮอคมันก็รีไวพอกันนะผมว่าแมวโมฮอคไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับผมเอาโลเวอร์ไปเพราะผมกลัวมีเอเลี่ยนแต่ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่มีเอเลี่ยนไปกินเจ็ดสิบพลังงานครับ สาบานจากใจเอาดีๆเอาดีๆมันคืออะไรเนี่ยเปิดมาโดนเลยเหรอเอาดีๆเปิดมาโดนเลยเหรอเอาดีมันจะเกินไปมั้งลูกพี่โอ้โหแล้วแต่ปล่อยไปเงี้ยปล่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละแล้วแต่แล้วแต่อู้หมาดำมาหมาดำมาครับหมาดำมาหมาดำมาต้องระวังเลยนะไอหมาดำเนี่ยแม่งเป็นปัญหากับเรามากถ้ามันตายก็ได้เงินเยอะครับแต่โดยส่วนใหญ่มันจะไม่ตายจะเป็นเราที่ตายเองเอาแล้วแล้วแล้วมาดิเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสะเทือนแล้วเริ่มสะเทือนแล้วน้องสะดุ้งนะเมื่อกี้มีสะดุ้งนะสีแดงอ่ะมีสะดุ้งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะดุ้งนะนะมีสะดุ้งนะน้องมีสะดุ้งนะนะมีสะดุ้งนะน่ะเอาเอาเอาเรียบร้อยกลับไปนอนบ้านได้เลยบอสแตกแล้วไม่มีบอสเท่ากับแตกเปรี้ยง ท่าเรือน้ำจืดครับจัดไปด่านต่อไปนะครับเมื่อกี้เจอเนียนดำใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดร่างส้มนะครับเมื่อก่อนนี้เนียนดำร่างขาวนี่ถือว่าโหดแล้วนะเดี๋ยวนี้ร่างส้มนี่ยังยังดูแบบพอเอามาเทียบกับบอสในด่านเอเลี่ยนแล้วผมรู้สึกว่าหมูเอเลี่ยนแม่งโหดกว่าอีกอะ <laughs> โหดกว่าเนียนดำอีก <laughs> ผมว่าหมูเอเลี่ยนนะโหดกว่าเนียนดำร่างสีสีส้มอีกอะเนียนดำร่างส้มมันทำอะไรมันโจมตีใช่ไหมเป็นคลื่นใช่ไหมออกมาพรึบออกมา แต่ก็ยังตีช้าอยู่นะไม่ได้ตีเร็วขนาดนั้นแต่หมูเอเลี่ยนตีเป็น wave อะน่ากลัวมากเลยตีเป็น wave มันทำให้เข้าถึงตัวมันค่อนข้างยากครับของผมใช้แมวโรเวอร์ฆ่ามันเพราะว่าตัวอื่นโดนไม่กี่ทีก็ตายหาแล้วไม่รู้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นงงตอนนี้งงกว่าคืออะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยมาเลียหน้าแมวผมจนแมวผมหน้ายู่หมดแล้วตัวกินมดขยันเลียด้วยนะพังหมดแล้วน้องเลียอะไรนักหนาเราโอ้โหตายหมดแล้วมั้งเลียอยู่นั่นน่ะใจเย็นดิครับอ๋อเฮ้ยแปลกๆนะทำไมมันให้เรามันเหมือนให้เราเก็บเงินกับไอ้ตัวสองตัวนี้หรือเปล่าแบบถ้าสองตัวนี้ตายแล้วแบบอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาหรือเปล่าไม่แน่นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีบอสโผล่ออกมาเลยด่านนี้เมื่อกี้มันยังเอาเนียนดำโผล่ออกมาก่อนเลยไม่แน่อาจจะมีแบบบาฮามุดอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ร้องเลยนะ <laughs> บาฮามุดสองรอบตัวเดียวยังพอทนสองตัวเออสองตัวผมนี่พอเลยโอ้เยอะว่ะโอ้โหโหโอ้โหโอ้โห น่ารำคาญจริงๆ ตายสักทีเถอะ รำคาญ เฮ้ย เอาดี เคาะแม่งสองสามทีแล้วมันยังไม่ตายเลยครับเนี่ย ปารีสเคาะแล้วเคาะอีก ยังไม่ตายเลย ว้าว ไอ้นี่มันตึง ไอ้นี่มันตึงเฉย ใช่เหรอวะ มันเป็นแค่ตัวสีขาวนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ปัญหาคือมันถึกแปลกๆอ่ะ มันถึกมากเลยอ่ะ ปารีสผมเคาะมันไม่ตายอ่ะ มันถึกมากเลยอ่ะ เป็นไปได้ไง ตายแล้วไหม ไม่ตายว่ะ เฮ้ย ไอ้นี่มันเอาเรื่องจริงๆ ไม่ตายวะ สงสัยต้องเคาะมันจนกว่าบ้านจะแตกครับ ดูทรงแล้วอะ ต้องเล่นเคาะบ้านเอาแล้วกัน ให้มันกระเด็นไปอีกรอบหนึ่งติดบ้านแล้ว เราเคาะบ้านทิ้งแม่งเลย เริ่มละ เริ่มเริ่มเริ่มเคาะโดนบ้านแล้วครับ ฆ่ามันไม่ตายก็เคาะบ้านมันดีกว่าทั้งนั้นนะครับ ง่ายดี ร้อยเองแล้ว ถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้ผมเริ่มเคาะบ้านแล้ว ชนะมันไม่ได้ก็เคาะบ้านแม่งเลยละกัน <laughs> ตีบ้านให้แตกไปเลย ตีไง ชนะไม่ได้ใช่ไหม ตีบ้านแม่งเลย จบ เอ้ย แม่งแม่งนานจัด เอ้ย ชนะไม่ได้ตีบ้านดีครับรออะไร มหาสมุทรสีฟ้าครับ ด่านต่อมา พอมีคำว่าสีฟ้าเนี่ย ผมนึกถึงเลยนะ เอเลี่ยน เฮ้ย แต่มันมีสองตัวเนี่ย มันบอกมีศัตรูที่ปรากฏแค่สองตัว เฮ้ย บิดา ไม่น่าจะมีเอเลี่ยนหรอก หรือว่ามีวะ ไม่น่ามีอะ ถึงมีเอเลี่ยนเราก็ยังมีตัวหยุดเวลาอยู่ ก็คือเจ้าตัวแมวลอยแพ แล้วก็มีแมวโรเวอร์ที่อึดต่อเอเลี่ยน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผิดคาดว่ะ ไม่ใช่เอเลี่ยนว่ะ เดี๋ยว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  ไอ้จิงโจ้นี่มันต่อยเร็วมากเลยนะ โอเค ผมแพ้สีขาวแล้วเนี่ย โอเค ผมแพ้แล้วแหละ ทางเนี้ย อ้าฮ่าฮ่า อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำกันแบบนี้ครับ ฮัลโหล เอาดี แกล้งกันปะวะเนี่ย อืม นิ่งๆนะน้อง บาฮามุด ต่อยมัน บาฮามุด ซัดหน้ามัน ไอ้เซ็ตเจียสุเตีย เสียวเมียน โดน เซ็ตจ่อ เขาลีล่องตูด ปั๊บ พิบปุ๊บปุ๊บ กระเด็นตายไป แต่บาฮามุดตีช้าหน่อยนะ ต้อง ต้องใจเย็น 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 ตีแรงแต่ตีช้า ต้องใจเย็น ต้องค่อยๆชาร์จ ต้องค่อยๆชาร์จ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ เลเวลยี่สิบห้า เอาอะไรกับข้า ใช่ไหม เลเวลเพิ่งจะยี่สิบห้า จะเอาอะไรกับมัน น้องๆเขาบอกว่าผมต้องผ่าน เอ่อ อนาคตสามก่อนนะ ถึงจะเจอบาฮามุดร่างวิวัฒน์ คิดสภาพนะว่าผมเจอวาคิรี่ร่างเอเลี่ยนอ่ะ ยังร้องไห้ขนาดนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าอันที่สามมันเป็นบาฮามุดร่างเอเลี่ยนอ่ะ อืม แพ้ แน่นอน แต่อันนี้เราชนะครับ มหาสมุทรสีฟ้าไม่มีเอเลี่ยน แหม ตกใจนึกว่าจะเจอเอเลี่ยน ไอ้หยา ต่อมาเป็นน้ำสกาปัชโชนะครับ น้ำสกาปัชโช ผมว่าผม ผมมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่มันอึดกับสีขาวอ่ะ มันไปไหนละ มันเป็นเพื่อนกอดคอกันครับ ผมจำได้ เอ้า ไปไหนวะ น่าจะเป็นแมวแลครับ นี่ เป็นตัว Cat Bros นะครับ นี่ มันจะอึดกับพวกสีขาวนะครับ ก็คือพวกไม่มีประสิทธิภาพอะ ไม่มีอะไรเลย เป็นการโจมตีพื้นที่ครับ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเรายังไม่เจออะไร ผมแนะนำว่าผมคงต้องเอาตัวนี้ไปแหละ <laughs> แนะนำตัวเองว่า คือผมยังไม่เจอเอเลี่ยนไง เออ ก็เอามันไปก่อนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องอัพมันเยอะขนาดนี้ก็ได้ป่าวะ จริงๆแล้วอะ เราแค่จำมันไปแทงไม่ใช่เหรอ ผมเอาไปแทนโรเวอร์ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าผมยังไม่เจอเอเลี่ยน ส่วนใหญ่เจอแต่สีขาว เอาไว้ด่านไหนเจอเอเลี่ยนแล้วค่อยกลับเอาโรเวอร์ครับ เหมือนเดิมนั่นไง ว่าแล้ว ส่งมันออกไปก่อนเลย แคทบรัช และเป็นการโจมตีพื้นที่ด้วยไง หวานช่ำ หวานเจี๊ยบ เออ อเป็นไงเป็นไงกอริลล่าเฮ้อเฮ้อนี่ไงเจอแคทบอสไงสะเทือนสะเทือนโดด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 นี่นี่เจอแคทบอสเข้าไปไม่หน้าตามันมันก็น่ารักดีแหละโจมตีพื้นที่ด้วยครับมาดีมาดีอึดกับสีขาวน้องหืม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 อึดอึดพี่อึดอึดอึดไหวอึดไหวยังยืนได้ยังยืนได้ยังยืนได้ไม่ระคายผิวบาฮามุดออกไปต่อยมันทีนิ่งๆนะน้องบาฮามุดกำลังมาผมปล่อยบาฮามุดออกไปแล้วนะมาดูกันว่าถ้าเกิดผมปล่อยแกเบี้ยวระหว่างแกเบี้ยวกับบาฮามุดอะไรจะไปถึงก่อนเดี๋ยวและนี่เกี่ยวอะไรกันเนี่ยเฮ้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 ยไม่นะแกเบี้ยวมันถึงก็จริงแต่มันไม่มีเวลาได้ชาร์จมันจะกระเด็นแกเบี้ยวว่าแล้วแกเบี้ยวตีช้าผมบอกเลยตีชาตินี้ตายชาติหน้าอูบาฮามุดโดนไหมหืมโดนแต่มันไม่กระเด็นโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผิดแผนโอ้แกเบี้ยวแกเบี้ยวไม่ได้ตีโอ้แกเบี้ยวไม่ได้ตีโอ้แกเบี้ยวไม่ได้ตีโอ้ได้ตีแล้วโอเคตกใจนึกว่าแกเบี้ยวไม่ได้ตีคือแกเบี้ยวมัน มันถึงเร็วก็จริงอะแต่มันตีโคตรช้าครับกว่ามันจะช้าดูดิกว่ามันจะผุดขึ้นมาจากพื้นแล้วมันก็ยิงก่อนโอ้โหโคตรนานกว่ามันจะตั้งท่าได้กว่ามันจะชาร์จกว่ามันจะโอ้โหร่างสามมันเขียนว่าเพิ่มความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้มันโจมตีเร็วจริงๆนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะที่ทะเลสาบเศรษฐกิจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินครับเกาะไปเป็นเกาะไม้ไผ่นะครับเรื่องราวตำนานเราอะไรเนี่ยมันเขียนว่าเคลียร์แล้วมีรูปมงกุฎหกมงกุฎนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะว่ามันคืออะไรนะเมื่อกี้เราสำเร็จภารกิจมาดูว่าเราสำเร็จอะไรไปเคลียร์สิบด่านในเรื่องราวตำนานนะครับได้รับตั๋วมา ticket นะสีขาวก็ดีนะก็ดีอยู่เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะได้เอาไว้สุ่มพวกอัพเกี่ยวกับแมวกรรมกรอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ผมอัพเต็มไปแล้วมันก็เลยอัพไม่ได้แล้วมั้งมันเลยให้ผมแลกเป็นตั๋วแทนครับเอ้ยไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายจุ๊บๆหันหลังมาเดี๋ยวให้ต่อจะกลายเป็นวลีเด็ดช่องตัวเองแล้วเนี่ย